สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันใน รายวิชาการงานอาชีพนะคะ เกี่ยวกับการจัดวางจัดเก็บเสื้อผ้าและรองเท้านะคะ ในหน้าที่ 31 นะคะ ให้เด็กๆดูในหนังสือนะคะ ในหน้าที่ 31 การจัดเก็บ เสื้อผ้ารองเท้าและรองเท้านะคะ เป็นอย่างไร คือสิ่งที่เราก็สวมใส่กันเป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้า ถุงเท้าอะไรก็แล้วแต่ที่เราสวมใส่นะคะ เราก็จะมีวิธีการจัดเก็บ ให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆใส่เสื้อผ้าออกไปข้างนอกแล้วนะคะ เด็กๆจะมีวิธีการจัดเก็บอย่างไรเมื่อมาถึงที่บ้านนะคะ เรา ออกไปข้างนอกไม่ว่าจะฝุ่นควัน เศษ อะไรต่างๆนะคะ หรือแม้แต่โควิดนะคะ ที่อาจจะเกาะติดมาตามเสื้อผ้าของเราได้นะคะ วิธีการก็คือ เด็กๆก็ จะ ควรจะแยกเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าที่เราใส่แล้วนะคะ เราก็ควรจะแยกไปใส่ตะกร้านะคะ เราก็จะมีตะกร้า สีเสื้อผ้าที่เป็นหลายๆสีนะคะ เราก็จะแยกไปไว้อีกตะกร้าหนึ่ง แล้วก็เสื้อผ้าที่เป็นสีขาวๆ เราก็จะแยกไปไว้อีกตะกร้าหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะทำให้เสื้อผ้า ของเรา นำไปซักแล้วก็จัดเก็บได้ง่ายมากขึ้นนะคะ มาดูอันต่อไป การจัดวางและจัดเก็บเสื้อผ้าที่ซักแล้วนะคะ เมื่อเราซักเสื้อผ้าแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ เสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีด เช่นพวกเสื้อยืดชุดนอนอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะพับเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนเสื้อผ้าที่จะต้องรีด เช่น อย่างชุดนักเรียนอย่างนี้ ชุด ไปทำงานของผู้ปกครองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะรีดเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะเอาแขวนไว้ที่ตู้เสื้อผ้านะคะ เป็นหมวดเป็นหมู่เป็น อันนี้เป็นเสื้อเชิ้ต อันนี้เป็นเสื้อ คอปก อันนี้เป็นชุด อันนี้อย่างนี้นะคะ เราจะแยกสัดส่วนให้ มัน เรียบร้อยนะคะ ถุงเท้าเหมือนกันนะคะ เมื่อเราซัก เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาพับเป็นคู่หรือว่าม้วนเป็นคู่ใส่ในลิ้นชัก ใส่ในตู้ใส่ในกล่องอะไรอย่างนี้ไว้ก็ได้นะคะ แล้วก็พวกเข็มขัดอย่างนี้เราก็จะมีที่ห้อยไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้สายเข็มขัดของเรานั้นหักได้นะคะ การจัด เก็บรองเท้าของเรานะคะ เมื่อเราออกไปข้างนอกแล้วรองเท้าเราก็จะมีฝุ่นเลอะเปื้อนโคลนมาบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะควรจะเคาะ ฝุ่นออกให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ออกให้หมดเลยนะคะ แล้วเราก็นำไปวางที่ตู้ จัดเก็บรองเท้านะคะ ตู้จัดเก็บรองเท้าอาจจะเป็นชั้นหรือว่าเป็นตู้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ ที่บ้านเรานะคะ อันนี้เราก็จะมีวิธีการจัดเก็บที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ในส่วนของประโยชน์เดี๋ยวคุณครูจะมาเล่าในคาบถัดไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เกี่ยวกับการจัดเก็บ เสื้อผ้ารองเท้านะคะ ก็ คุณครูก็ได้พูดให้เด็กๆทราบไปเบื้องต้นนะคะ เด็กๆก็ดูในหนังสือได้นะคะ ในหน้าที่ 31 32 แล้วก็ 33 นะคะ ส่วนคำถามที่คุณครูนำมาถามเด็กๆในวันนี้นะคะ คือข้อที่ 1 ถ้า นักเรียน ถ้าเก้าอี้สกปรกนะคะ เราควรจะทำยังไงก่อนนั่ง ถ้าเกิดว่า เก้าอี้เปื้อนน้ำหรือว่าเปื้อนฝุ่นเราควรจะทำยังไงนะคะ ข้อที่ 2 ถ้าเกิดว่าเสื้อผ้าที่ใส่แล้วและ ไม่ได้ ซัก ควรจัดเก็บอย่างไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการ ให้เราตอบมาว่า เสื้อผ้าที่ ใส่แล้วเนี่ยเราควรทำยังไงนะคะ หรือเสื้อผ้าที่ซักแล้วเนี่ยเราควรทำยังไงนะคะ เสื้อผ้าที่ซักแล้วเอาไปทำอะไรคะ จัดเก็บใน ตู้ เสื้อผ้าที่ยังไม่ได้ซักเลยควรเอาไปทำยังไง แยกเป็น ตะกร้าแล้วก็นำไป ซักทำความสะอาด ในข้อที่ 3 ดูสิคะในข้อที่ 3 การจัดเก็บ รองเท้าให้เป็นระเบียบและค้นหาได้ง่าย มีวิธีการอย่างไร วิธีการในการจัดเก็บรองเท้าก่อนอื่นเลย ถ้าเราไปข้างนอกกลับมา เราควรทำอะไรก่อน แล้วขั้นตอนต่อไปของเราคือจะต้องทำอย่างไรนะคะ สำหรับคาบนี้นะคะ ถ้าเด็กๆไม่ทันคำถามให้เด็กๆดูคำถามในหน้าที่ 35 นะคะ ข้อ 1 ข้อ 4 แล้วก็ข้อ 6 นะคะ ข้อ 1 ข้อ 4 แล้วก็ข้อ 6 3 ข้อนะคะ สำหรับคาบนี้เจอกันเพียงเท่านี้นะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูปตกแต่งระบายสีให้สวยงามก็ได้นะคะ แล้วแต่จินตนาการของเรานะคะ แล้วก็ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มให้คุณครูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจแล้วก็ให้คะแนนนะคะ สำหรับคาบนี้เจอกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ